สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆทุกคนค่ะ วันนี้ก็พบกับคุณครูแก้วนะคะ กับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของเรา ในหน่วยประสาทสัมผัสของเรานะคะ ในวันนี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องลิ้มชิมรสแล้วใช่ไหมคะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของเราก็จะทำแซนด์วิชกันค่ะ ค่ะเด็กๆ อุปกรณ์ในการทำแซนด์วิชของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมีใบงานค่ะ หน่วยประสาทสัมผัสของเราในวันที่ 8 เดือนกรกฎาคมนะคะ พศ 2564 ค่ะ แล้วก็บทบาทท่านผู้ปกครองนะคะ ก็คือให้ท่านผู้ปกครองนะคะ ช่วยแนะนำวิธีการทำใบงานให้กับเด็กๆค่ะ และบทบาทของนักเรียนนะคะ ก็คือให้เด็กๆเลือกตัดภาพวัตถุดิบแซนด์วิชที่เด็กๆชื่นชอบนะคะ และนำมาติดลงบนจานของเราให้สวยงามเลยค่ะ ส่วนคุณครูก็จะมีช่องสัญลักษณ์นะคะ ให้เด็กๆ เขียนสัญลักษณ์ของตนเองลงไปด้วยค่ะ ในอันดับต่อไปนะคะก็คือ ภาพ แซนด์วิชต่างๆค่ะ เป็นวัตถุดิบแซนด์วิชนะคะ ที่คุณครูแก้มเตรียมไว้ให้แล้ว แล้วก็มีสีค่ะ กรรไกรและกาวค่ะ ถ้าเราพร้อมกันแล้ว เราไปทำแซนด์วิชกันเลยค่ะ เด็กๆ ลำดับแรกนะคะ เราก็จะมาระบายสีจานกับช้อนกันเลยค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูแก้มก็จะเลือกสีแดงค่ะ ระบายจาน เด็กๆค่อยๆระบายนะคะ พยายามไม่ให้สีของเรานะคะ ออกนอกกรอบนะคะ ค่อยๆระบาย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ค่ะครูแก้มก็ระบายสีจานเสร็จแล้วค่ะเด็กๆ จานของครูแก้มเป็นสีแดงนะคะ ต่อไปเราก็จะมาตัด วัตถุดิบในการทำแซนด์วิชกันค่ะเด็กๆ วัตถุดิบของเราก็จะมีขนมปัง2แผ่นค่ะ เด็กๆสามารถเลือกตัด วัตถุดิบที่เด็กๆชอบได้เลยนะคะ ครูแก้มก็ตัดวัตถุดิบในการทำแซนด์วิชของเราเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทากาวลงบนขนมปังค่ะ อันดับแรกเลยทากาวลงบนแผ่นขนมปังให้ทั่วๆนะคะ ด้านหลัง1แผ่นแล้วก็ติดลงไป วัตถุดิบต่อไปนะคะ คุณครูแก้มก็อยากใส่ผักค่ะเด็กๆ ครูแก้มชอบทานผักมากๆเลย แก้มก็ติดลงไปค่ะเด็กๆ ติดคุณครูแก้มก็จะพยายามติดให้มันพ้นจากขนมปังของเรานะคะ วัตถุดิบต่อไป ใส่ เนื้อหมูบดลงไปค่ะ ปั้นเป็นก้อนๆเรียบร้อยแล้ว เติมรสชาติด้วยมะเขือเทศสักเล็กน้อยค่ะ แซนด์วิชของครูแก้วน่าทานมากๆเลย นะบีบลงไป แล้วใส่แตงกวาด้วยค่ะเด็กๆ ใส่แตงกวา 1 2 3โอ้ยแซนด์วิชของครูแก้วน่าทานมากๆเลยค่ะ ใส่แฮมด้วยค่ะ แล้วก็ ชีสค่ะ น่าทานมากๆเลย ใส่หอมใหญ่ลงไปด้วยนิดนึงเพิ่มรสชาติ มีไส้กรอก ชิ้นเล็กๆ2ชิ้น ว้าว ขอ ราดซอสมะเขือเทศสักนิดนึง เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะครูแก้มก็จะให้เด็กๆพับขนมปังนะคะ เข้าหากันค่ะ แล้วเราก็จะติดกาวที่ส่วน หนึ่งด้านใดด้านหนึ่งของขนมปังนะคะ เพียงแค่ด้านเดียวค่ะ มันก็จะทากาวลงไปเลย แล้วก็ติดลงไปเลยค่ะเด็กๆ ขนมปังของเรา ก็จะ สามารถเปิดได้ค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ ว่าวัตถุดิบข้างในของเรามีอะไรบ้างเอ่ย แซนด์วิชของครูแก้มก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ แซนด์วิชของครูแก้มก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆเราแซนด์วิชของเราสามารถเปิดได้ด้วย ว่าวัตถุดิบข้างในจานของเราเนี่ยใส่อะไรบ้าง เด็กๆก็อย่าลืมส่งภาพแซนด์วิชของเด็กๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในกิจกรรมหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย